ได้แล้วครับขนมปังครับผม
พี่คะไม่ได้สั่งค่ะ
อ๋อขอโทษทีครับพอดีว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับถ้าหากว่าเป็นแฟนกันแล้วมาทานที่นี่เราจะมีขนมปังฟรีๆให้เลยครับผม เอ๊ะไม่ทราบน้องสองคนใช่แฟนกันหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแฟนกันเหรอครับ
ค่ะ
เอ๊แต่ว่ามันต้องมีอะไรยืนยันนิดนึงนะน้องพอจะบอกรักกันได้ไหม
บอกรักกันตรงนี้อะค่ะต่อหน้าพี่เหรอคะ
ใช่ครับพี่เชื่อได้ไงเกิดน้องเป็นเพื่อนกันต้องมาหลอกพี่แล้ว เนี่ย บอกรักก่อนพี่
รัก
เอ้ยรักอะไรครับพี่ฟังไม่ชัดคือยังไงนะ คือ มึงอย่าออกนอกหน้าดิเขารู้ตัว
รักตัวเอง วาง
น้องเป็นแฟนเขาป่ะ
ใช่ครับ
เอ้ยจุ๊บเหม่งให้พี่ดูดิ
ไม่เป็นไร เป็นแฟนกันค่ะเป็นแฟนกันเนี่ยเดี๋ยวกินเลย
พี่ยาวเล่น สบายสบาย ทานให้อร่อยนะครับผม
ป้อนตัวเองครับป้อน
ไม่เอากินเอง
งั้นป้อนเขาได้ไหม หวาน
ขนมเหรอ
หน้าตัวเองหวาน
ได้แล้วครับนี่
อะไรอีกคะไม่พี่คะไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มเลยค่ะ
โอ้พี่รู้ครับว่าน้องไม่ได้สั่งครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของทางร้านเหมือนกันครับผม ก่อนที่จะให้ทานเนี่ยรบกวนน้องสองคนนะครับผมถ่ายรูปคู่กันแล้วลง Facebook และเช็คอินที่ร้านพี่ได้ไหม
คุณเป็นโปรโมชั่นแฟนเหรอคะ
โปรโมชั่นแฟนเลยครับผม
คือถ้าถ่ายรูปก็คือได้ทั้งหมดนี้เลย
ถูกต้องแต่ว่าต้องถ่ายรูปคู่กันก่อน
คู่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม มองกันนะครับมองกันหนึ่งไอ้น้องผู้หญิงเอาหัวน้องผู้ชายนะ อย่างนั้นหนึ่ง กลัวเดี๋ยวเขาจับได้จนได้มึงหัวเราะบ่อยจังหนึ่งสองสาม โอ้แจ๋วเลย
โอเค
รบกวนลง Facebook เช็คอินร้านพี่นิดนึงนะ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ลงแล้วค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ทานให้อร่อยเดี๋ยว tag team
ไปดูหนังกับเขาป่ะ
ดูหนังเหรอ จริงเหรอคือตัวเองจะพาไปดูหนังเหรอ
ใช่
โอเคไป
เฮ้ย ขอบคุณนะพี่
เอ้ยไม่เป็นไร
แฟนผมหายแล้วอะเจ๊ครับทำไมเจ๊ดุแฟนจังเลยอะครับ
เอ้าทำไมมึงอะไรอะ
ขอโทษครับเจ๊
พี่ต๊อดๆพี่ต๊อด
สั่งเลยเร็ว
ครับ
มึงรีบไปคืนมันลามมาถึงนี่นะ
คืนอะไรยังไม่ได้สั่งเลย
มึงเป็นพวกเดียวซะแล้ว
เป็นพวกเดียวซะแล้ว เอาสั่ง
มองอะไรมองอะไร มองอะไรมองดี
ๆดิมมี่ครับ
อ๋อ เอาไง
มองดิมมี่เลยเมื่อกี้
อ้ามหน่อย อ้าวกินง่ายจังเลยอ่ะ
เอ้
กินง่ายจังเลยเล่นตัวหน่อย
ย เอ้ยนี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าลูกมึงเป็นอะไรอะ
โอ๊ย
นี่แหละเขาเรียกลูกแง่นิกกี้ มึงอะลูกติดพ่อมึงต้องยอมรับเข้าใจเปล่าแป๊บนึงนะ มึงยังเล่นกับกูอยู่ในบทอยู่เปล่า
โชว์เลยค่ะ
เป็นมุกคลาสสิกก่อนเลย
อ๋อ
นะครับ จับตรงไหนพูดตรงนั้นจับตรงไหนพูดตรงนั้นเข้าใจไหม
ครับ
อย่างอันนี้
หั
หัวพ่อมึงนี่
วไหล่ เป็นไงเป็นไง
จับธรรมดาอาจจะยังไม่รู้สึกตลกอะไรเรามีอุปกรณ์ช่วย ดูนะครับ ตียังไงก็ไม่เจ็บ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นี่ <laughs> เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นี่ เจ็บไหม
เจ็บสิ
นี่เป็นไง เริ่มขำเริ่มขำเริ่มขำ
แล้วเธอล่ะก้อยเธอได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ใครจะเป็นเศรษฐี
ใช่แล้วสิ
นะ ผู้หญิงเล่นด้วย
ใครจะขึ้นรถทัวร์ ใครอยากเป็นเจ้าสัว ใครอยากตัวหุ้มทอง
เอางี้
เฮ้ย ไม่สวยเหรอ
โทษนะไปติดที่ห้องนอนไหมอ่ะนี่ห้องเรียนแบบล็อกเกอร์อะไรเงี้ย
เดี๋ยวครูก็ด่าอีกเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยครูด่าอะไรเชื่อฉันดิ ยังไงครูก็ชอบพวกเธอชอบเปล่า
ชอบรูปเหรอ
ชอบฉันอะ
ไม่ชอบเว้ยติดอะไรมันเลอะเทอะเดี๋ยวครูว่า
ที่นั่งข้างๆยังว่าง ขอผมนั่งด้วยได้ไหมครับ
ถ้านั่งข้างๆไม่ได้เนี่ยขอนั่งในใจได้ไหมคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปขอไลน์ไว้ได้ไหมคะ
การรบกวนเกินไป ขอไลน์ไว้ได้ไหมครับ พูดเหมือนเราเปียบเลยคุณครับ คุณคือใครครับเนี่ย คุณพูดเหมือนผมเลยครับคุณคือใครครับ
คุณกูไหมอะฮะไงวิน คุณกูไหม
ไงเหลียว
เลิกหลอกคนยัง ยังไงดี คืนเงินยัง ไม่อย่านั่งไกลมานั่งนี่ คืนเงินหน่อย
เดี๋ยวผมคืนให้ได้ไหมครับ
เอาตังมาเดี๋ยวนี้
อย่าดึง อย่าดึงแบ๊
แบ๊ก กูรู้จักมึงมานี่นั่ง
ก้อยไอ้หน้าปัจจุบันนี่ใคร ฮะ
โอ๊ย
ฮะ
แป๊บนึง
มันคือใคร
ใจเย็นอะไรเนี่ย
พี่ครับ
ใจเย็น
พี่ครับ
ใจเย็น
มาถึงปุ๊บจิกหัวเลย